สวัสดีครับ ห้านาทีรู้เรื่อง แหมประเด็นของการต่อสู้ระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้มันก็มีอะไรให้พูดถึงอยู่เรื่อยๆนะครับ ออย่างก่อนเกมก็มีการให้สัมภาษณ์เรื่องของการจะป้องกันแชมป์นะฮะแต่คล็อปป์บอกว่าไม่เราจะไม่ป้องกันแชมป์นะแต่เราจะจู่โจมจะโจมตีเพื่อจะเอาแชมป์ครั้งต่อไปในซีซั่นหน้าแต่เขาก็ยอมรับครับว่า สถานการณ์มันคงต้องต่อสู้อย่างหนักครับเพราะว่าหลายทีมเนี่ยค่อนข้างจะจะมีมีมีการตอบโต้ที่ดีนะครับเขายกมาหลายชื่อมากแมนซิตี้นี่คือซูเปอร์ทีมอยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องสู้กันแบบถึงพริกถึงขิงอยู่แล้วนะครับเชลซีก็เสริมทัพได้ดีห้ามประมาทหรือแมนยูไนเต็ดก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะดีวันดีคืนเพราะฉะนั้นอย่าไป มองว่าเฮ้ยมันจะเป็น เป็นการต่อสู้ที่ดูเรียบง่ายเลยประมาณนั้นนะแต่ว่าถึงเวลาต้องสู้ก็ต้องสู้หรือแม้กระทั่งพวกสเปอร์ อาร์เซนอลอะไรพวกนี้ก็ก็ห้ามประมาทว่าแบบนั้นแล้วกันคล็อปป์ก็ยังบอกว่าเฮ้ย ปีหน้าก็ยังเอาเหมือนเดิมแต่ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยมันต้องมาเป็นการป้องกันแชมป์อะไรเงี้ยเขามองว่า บางทีเราอาจจะต้องมองอีกมุมนึงนะครับว่าการป้องกันมันเหมือนแบบเรายืนอยู่ตรงหน้าประตูใช่ไหมเพื่อไม่ให้ใครเข้ามาแย่งของอะไรเงี้ยคล็อปป์ก็เลยเปลี่ยนมุมว่าถ้าอย่างนั้นเราเราก็ไปรวมอยู่กับคนที่จะวิ่งเข้ามาแย่งของสิแล้วเราก็จู่โจมเหมือนอย่างที่เราทำในปีนี้ มันก็เลยเกิดคำแบบพูดเท่ๆขึ้นมาแบบนั้นนะฮะ จะไม่ป้องกันแชมป์นะแต่จะจู่โจมเพื่อเอาแชมป์ครั้งต่อไปเออก็เท่ดีนะขณะที่เป๊ปนะครับ เป๊ปก็ก็ให้สัมภาษณ์คล้ายๆแบบ ค่อนข้างจะให้เกียรติกันนะครับเขาก็มองว่าในฐานะการเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับนี่คือ สิ่งที่ต้องทำครับคือการการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะซึ่ง เขาก็บอกตั้งแต่แรกครับว่า เขากับคล็อปอาจจะไม่ใช่แบบเพื่อนสนิทกันอะไรขนาดนั้นครับแต่แต่สิ่งที่คล็อปทำเนี่ยนะฮะ มันชัดเจนมากถ้าใครอยากดูฟุตบอลที่มันมีความหรรษามันมีความสนุกสนานมันมีแบบการทำประตูที่มันแบบว่าดุดันกล้าวแกร่งอันนี้คือตัวอย่างที่ที่เด่นชัดมากแล้วเขามองว่ามันเป็น มันเป็นผลประโยชน์ต่อวงการฟุตบอลทั้งโลกนะครับ เพราะว่าทุกคนได้เห็นทุกคนได้ลองดูทุกคนได้ลองหยิบนำไปใช้อะไรประมาณนั้นมันจะทำให้โลกของฟุตบอลเนี่ยกลับมาสนุกแล้วก็ต่อสู้กันด้วยด้วยเกมรุกที่มันแบบดุดันแบบนี้ นะ เขามองว่าวิธีการที่ที่คล็อปทำเนี่ยมันเจ๋งมากแต่อย่างไรก็ตามแต่เขาก็เขาก็พร้อมสู้เขามีอยู่คำหนึ่งครับเป๊ปบอกว่า เขาต้องการชนะหมายถึงว่าคล็อปเนี่ยเขาต้องการชนะผมก็ต้องการชนะ แต่เมื่อเกมจบแล้วทุกอย่างก็ต้องจบครับ มันจะไม่มีการแบบมาสาเสียเทเสียหรืออ้างอิงนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนั้นจบก็จบ สู้กันใหม่ปีหน้าเดี๋ยวขอกลับมาสู้ใหม่แค่นั้นเองนะ ผมรู้สึกว่า คือจริงๆครั้งนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกครับที่ทั้งสองคนพยายามให้สัมภาษณ์แบบ มีการ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน จะบอกว่าทุกครั้งเกือบทุกครั้งด้วยซ้ำไปที่เราเห็นหรือได้ยินฟังสัมภาษณ์ทั้งคล็อปทั้งเป๊ปเนี่ยมันจะเป็นการการพูดแบบค่อนข้างเคลียร์นะครับ อยากสู้ไหมสู้อยากจะชนะไหมอยากจะชนะแต่ถ้าสู้แล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบไหนต้องยอมรับให้ได้ แล้วก็สู้กันใหม่ มันเป็นการต่อสู้ที่แบบผมว่าเออมันเคลียร์ดีแต่มันมีการพูดถึงนะครับว่าวิธีการแบบเนี้ยแหม มันดูไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่สื่อของที่อังกฤษอาจจะไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยรักเท่าไหร่ถ้าแบบถ้าเราย้อนกลับไปในยุคแบบ ยุคก่อนหน้านี้สิบปีที่แล้วอะไรประมาณเนี้ย เขาจะมีแบบตัวละครเด่นๆอย่างมูรินโญ่อย่างเงี้ยโอ้โหสื่อชอบเพราะว่า ทุกครั้งที่ออกมาพูดหรือสัมภาษณ์เนี่ยมันจะมีแบบการเสียดสีมันจะมีการแบบประชดประชันใช้คำนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ พอเป็นจุดชนวนติดปุ๊บเนี่ยคนอื่นมันก็มาครับอาร์เซนเวนเกอร์แม้กระทั่งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันในยุคแบบ กลาง เก้าสิบ ที่แบบใช้ mind game ใช้สงครามประสาทสัมภาษณ์แบบกดดันกดดันจนเควิน ดีแกรนแบบระเบิดตะบะแตกกับนิวคาสเซิล ปี เก้าเจ็ด เก้าแปด นะครับอืม คือผมว่ามันมันมันเปลี่ยนถ่าย เปลี่ยนถ่ายในยุคนี้ มีการพูดถึงนะครับว่า นักข่าวอาจจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่กับการที่สองกุนซือ ที่แย่งแชมป์เนี่ยมันดันมีความสัมพันธ์หรือความรู้สึกที่มันแบบ เออมึงเก่งเออกูเก่งแต่ว่าสุดท้ายกูต้องสู้กันนะแต่จบแล้วจบนะไม่ได้มีอะไรค้างเติ่งกันยังให้เกียรติซึ่งกันและกันเสมอมันจะไม่มีแบบอารมณ์แบบมาคอยตอดมาคอยหยอดมาคอยประชดประชันมาคอยเสียดสีตรงนี้แต่ผมกลับรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้มันดีกว่านะ คือเราเราไม่ได้หมายความว่า ในยุคก่อนๆมันจะไม่ดีมันอาจจะเป็นเรื่องของยุคสมัยหรือหรือตัวบุคคลมากกว่าครับแต่พอมันมาถึงวันนี้เนี่ยที่เราเห็นนะครับว่าวิธีการที่คล็อปกับเป๊ปทำนะครับ ผมว่ามันน่าเอาเยี่ยงอย่างมากกว่าด้วยซ้ำไป คือผมว่าอย่างที่ผมบอกคือมันเคลียร์มากมันชัดเจนมาก อย่างที่เป๊ปพูดเลยครับว่า คุณต้องการชนะหรือเปล่าต้องการผมต้องการชนะหรือเปล่าต้องการครับ แต่เมื่อลงสนามกันแล้วอัดกันแล้วอย่างอย่างสมเกียรติอย่างมีศักดิ์ศรีสู้กันเต็มร้อย ผลลัพธ์ออกมาแบบไหน เกมจบก็คือจบ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างรู้อยู่แล้วครับว่า อีกฝ่ายนึงก็พอจะมีดีอีกฝ่ายนึงก็พอจะมีดี สู้กันแบบนี้สู้ด้วยผลงาน ดีกว่าสู้ด้วยคำพูดผมคิดแบบนี้นะผมว่าในยุคนี้ถ้าใครโตมาทันแล้วก็เสพนะฮะ วิธีการทำงานของทั้งสองคนของทั้งคล็อปของทั้งเป๊ปเนี่ย มันน่าเอาเยี่ยงอย่างมากๆคุณไม่ต้องไปสนใจหรอกครับว่าว่า เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องไปคอย คอยคอยกังวลว่าเฮ้ย คู่ต่อสู้เราจะพูดถึงเราว่าอย่างไรอะไรเงี้ยไม่ต้องไปคอยกังวลว่าคนอื่นมันจะคิดกับเราขนาดไหน กังวลในโฟกัส ในงานตรงหน้าของเราเนี่ยนะฮะ แล้วก็ทำให้มันอย่างเต็มที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็ค่อยว่ากันเอากลับมาปรับปรุงแก้ไขเดินหน้ากันต่อแล้วก็สู้กันใหม่ เออวิธีนี้ก็โอเคดีฮะ เคลียร์ดีชัดเจนดี แม้ว่ามันอาจจะเป็นวิธีการที่สื่อหรือนักข่าวอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่เพราะมันขายข่าวไม่ได้ แต่ถ้ามองในโลกของความเป็นจริงผมว่าคล็อปกับเป๊ปนี่คือแบบ สุดตีนน่ะนะครับที่สุดแล้วในทั้งผลงานและในทั้งวิธีการวางตัวและในทั้งวิธีการคิดนะ เอามาจับผสมผสาน หยิบจับเอามาใช้ได้นะในชีวิตประจำวันของเรานะครับ อ้าวคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาบอกหน่อยทั้งเรื่องของเป๊ปเรื่องของคล็อปนะครับหรือว่าเรื่องของกุนซือที่เคยผ่านมาในอดีตที่วิธีการมันอาจจะแตกต่างกันไปนะครับคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วกันนะครับจะตามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับสัญญาจ้ะสวัสดีครับ